สวัสดีครับมองอย่างเซียนบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้นะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในรอบคัดเลือกครับเกมคู่ระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับลงสนามเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นการแข่งขันในกลุ่ม บี ครับโดยทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจ้าถิ่นนะครับลงสนามมาสี่นัดมีอยู่เก้าคะแนนครับยิงแปดประตูเสียห้าประตูขณะที่ทีมชาติฝรั่งเศสทีมเยือนนะครับลงสนามมาห้านัดมีสิบห้าคะแนนครับยิงสิบเอ็ดประตูไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาทั้งห้าเกมซึ่งพบกันในเกมแรกที่บ้านของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็เป็นฝรั่งเศสชนะเนเธอร์แลนด์ไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับในรูปเกมที่เหนือกว่านะครับในเรื่องของการเข้าทำแต่เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยเป็นเนเธอร์แลนด์ที่ดีกว่าในวันนั้นนะครับสถิติการเจอกันคู่นี้ครับห้าเกมหลังสุดฝรั่งเศสชนะสี่ครั้งเนเธอร์แลนด์ชนะหนึ่งครั้งนะครับซึ่งเจอกันในวันนี้เนี่ยเรื่องของสภาพทีมครับไปดูที่เจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์กันก่อนก็เรียกกำลังสำคัญวันนี้มาพร้อมเลยนะครับนำทัพโดยปราการหลังตัวสำคัญอย่างเฟอร์กิลฟันไดนะครับซึ่งก็เป็นกัปตันทีมในชุดนี้ด้วยนะครับที่เหลือก็จะมีดรูมฟรีจากอินเตอร์นะครับเซฟานเดอร์ฟรายนาธานอาเก้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่กองกลางนะครับก็จะมีมาเตนเดอร์ลูนนะครับจากอตแลนตาส่วนโตรุกดอนเยลมาเล่นจากดอร์ทมุนด์วันนี้ก็พร้อมลงสนามครับขณะที่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับชุดนี้กำลังสำคัญติดทีมครบนะครับซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของทีมอย่างเอ็มบัปเป้วันนี้ก็ประจำการในแนวรุกนะครับเป็นกัปตันทีมมีอองตวนกิสมันอุสมันเดมเบเล่นะครับกองกลางอย่างชูอาเมนี่กามาวินกาแนวรับก็มีโกนาเต้สองพี่น้องเอนองเดสนะครับเรียกได้ว่าขุมกำลังดีกว่าชัดเจนนะครับวันนี้แม้ว่าจะมาเยือนเนี่ยแต่ด้วยคุณภาพทีมยังเหนือกว่านะครับเล่นค่อนข้างง่ายครับรับและโต้มีทีเด็ดนะครับโอกาสที่บุกชนะได้มีสูงครับสกอร์คู่นี้ทีมชาติฝรั่งเศสน่าจะบุกชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์สามประตูต่อหนึ่งครับ